สาวก GR มาค่ะ คันนี้เพิ่งได้มานะคะ รถเพิ่งจดทะเบียนในปี 25 ค่ะ ต้นปีมกราคมนี้เองนะคะ รถออกเพียง 9 เดือน ไปได้สวยขนาดไหนทุกคนขามาดูด้วยกันค่ะ คันนี้ได้สีแดง รุ่นนี้มี 3 สีนะ ขาวดำแดงนะคะ ถ้าขาวแดงต้องเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะได้มาแล้วชุดแต่งแบบใหม่เป็นตัว wide body เป็นรุ่นแรกเลยนะที่ทำ wide body รุ่นก่อนหน้านั้นยังไม่มีนะคะสำหรับไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า full frame แบบ LED แบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าก็คือมาแบบใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้โลโก้ Toyota เท่านั้นไม่พอตัวนี้กล้องรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เรดาร์เซนเซอร์ด้านหน้ามาให้เลยนะคะ สามารถกะระยะได้เลยนะคะ แน่นอนเลยว่าถ้าเห็นน่ะ body จะสูงกว่ารุ่นเดิมใช่ไหม เพราะว่าฐานนะฐานของล้อเนี่ยยาวกว่าเดิมประมาณ 1-2เซนติเมตรด้วยกันนะคะ มาถึงแคลงด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีแคลงด้านหน้านะคะ กันกระแทกตัวเหล็กด้านหน้าใส่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และตัวนี้น่าสนใจที่สุดเลยหลุมไฟตัดหมอกแบบใหม่นะคะเขาเรียกว่าเป็นไฟตัดหมอกแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่มีตัวคีบระบายอากาศนะคะ ผ่านช่องลมตัวนี้ไปได้เลยนะคะ เป็นตัว Aero Body นั่นเองนะคะ และตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของมาตรฐานยูโร 5 การปล่อยควันพิษ ควันไอเสียให้ได้มาตรฐานกว่าเดิมบอกสำหรับชุด Wide Body แข็งแรงดุดันมากๆนะคะ และอันนี้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วก็คือตัวลายเจ้าล้อแม็กและที่สำคัญเห็นได้ชัดเลย รุ่นก่อนนะใช้ HT แต่ตัวนี้ใช้ AT ก็คือเป็นดอกยาง all terrain นั่นเองนะคะ เป็นยางดอกยาง all terrain KO2 ด้วยนะคะ ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะคะ และตัวนี้มาพร้อมกับนี้เลยค่ะโช้ค KYB นะคะ ด้านในนะคะ และมีการปรับช่วงล่างมาใหม่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยๆพาไปดูช่วงล่างกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ หูกระจกด้านข้างเป็น piano black สวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับ blind spot นะคะ และที่สำคัญตัวนี้ Welcome นะคะ เป็นกุญแจ Welcome ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาถึงตัว body ของรถกัน แน่นอนเลยว่า สูงกว่ารุ่นเดิมเยอะมากๆนะคะ และฐานหลังก็ยาวกว่าเดิม ปกติแล้วเนี่ย GR ถ้ารุ่นก่อนหน้า หลังมันจะย้วยๆหน่อยใช่ไหม แต่ตัวนี้ปรับให้ body เท่ากันแล้วเรียบร้อย ขับสนุกแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังมาพร้อมกับกล้องหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่เลยเซนเซอร์นะ มีให้เยอะมากๆ และที่สำคัญตัวนี้เพิ่มตัวเซ็นเซอร์ด้านบนให้มาอีกด้วยนะคะสำหรับตัวด้านหลังค่ะ ตัวนี้ใส่ตัวซับแรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะ อย่างเพ่ยเองก็สามารถเปิดได้ สบายๆเลยนะ ตัวผ่อนแรงตัวซับแรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้แม็ก liner เดิมนะคันนี้ใครได้ไปเหมือนออกป้ายแดงออกโชว์รูมมาเลยนะคะ ขออนุญาตไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะสำหรับตัวช่วงล่างนะ เป็นช่วงล่าง monotube นะ บอกเลยว่าใครที่กำลังหารถดีๆ ช่วงล่าง monotube ที่มีการปรับการจูนมาจากรุ่นก่อนหน้านั้นแล้วเรียบร้อยเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะ ภายในนะต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดนะคะ ต้องมีแอร์หลังมาให้ และที่สำคัญตัวนี้นะ มี Drive-Thru มาให้ถึง 2 จุดนะคะ นี่ตัว belt แดงสวยงามมาก และที่สำคัญตัวเบาะเป็นเบาะ suede ก็คือเบาะหนังกลับนั่นเอง แล้วก็ stitching นะคะ ด้วยตัวหนังอีกต่างหาก และตัวนี้สามารถพับนะ ขึ้นไปแบบนี้ได้ด้วยนะ ไม่กินพื้นที่นะ ใครที่แบบอยากจะแบบได้ใช้งานเนาะสามารถพับตัวนี้ได้เลยพับง่ายมากนะคะอ่ะไปจนถึง interior กันข้างในกันอ่ะอีกนิดนึงมา ด้านคนขับอยากให้ดูเบาะหน่อย แฮ่ ดูความฟูของเบาะนะคะเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีแอร์แบ็กถึง 7 ลูกด้วยกัน เดี๋ยวพาไปชมภายในนะมาถึงภายในกันแล้วนะขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะ เสียงนุ่มมากนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยตัวใหม่ก้านจับถนัดมือแล้วก็ตัวมี center ตรงกลางให้ด้วย ด้วยความที่เขาเป็น GR ก็จะใส่โลโก้ GR ไว้ด้านล่างนะคะ และแน่นอนค่ะ Toyota ก็ยังใส่นี่เลย Partnership ปรับ Speed นะคะ แล้วก็มีตัวล็อกความเร็วหลังป้ายแป้นพวงมาลัยให้แล้วเรียบร้อยนะคะเท่านั้นไม่พอตัวนี้มี keep lane มีตัวปุ่มใหม่ล่าสุดก็คือเป็นปุ่มไอเสียมาตรฐาน Euro 5 ตัวใหม่อยู่ด้านขวามือสุดเลย ปุ่มที่ทุกคนไม่เคยเห็นแต่จะได้เห็นในรถคันนี้นะคะ มาถึงอีกอย่างหนึ่งที่ตื่นเต้นที่สุดเลย จอ ตัวเนี้ยเขาบอกว่า touch ลื่นมากนะ touch ลื่นมาก ลื่นกว่ารุ่นเดิมนะคะนี่ลื่นปืดลื่นปืดเลยนี่ สามารถใช้แบบไร้สายได้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีและที่สำคัญทุกคนรอใช่ไหมคะ มาพร้อมกับเกียร์ 4 wheel นะคะ เกียร์ 4 wheel เป็นเกียร์หมุนปรับนะคะ 4 low 4 high สามารถปรับเวลาเราขับขี่ได้เลย ที่ระยะไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราสามารถปรับมือได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งทุกคนที่ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็คือตัวนี้เป็นเกียร์นะคะ อัตโนมัติแบบ 6 speed เป็นเกียร์ frequency โอ้โห เรียกยากมากชื่อนี้เรียกยากมากจริงๆเลยนะคะ แล้วภายในกว้างขวางโอ่อ่าแล้วก็นั่งสบายมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ ด้านในจะถูกใส่ตัวนี้เข้ามานะ เป็นไฟ 100เขาเรียกว่า 100 วัตต์ หรือว่า220 โวลต์หรือเนี่ยใครจะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่วัตต์ไม่เกินนี้ ชาร์จแป๊บเดียวเต็มเลยนะ เอาอยู่มากๆนะคะมานี้ จะพูดว่าเป็นว่าน่าจะได้inspiration มาจากรถแข่งอะสนามรถแข่งน่าจะประมาณนั้น ตรงนี้ไม่มีกระจกมาให้นะด้านคนนั่งมีกระจกแต่ไม่มีไฟแต่งหน้ามาให้ แล้วก็ไฟยังเป็นไฟ หลอดไส้ธรรมดานะ ทั้ง 3 จุด อันนี้ลูกค้าค่อยพี่เปลี่ยนเอาละกันนะ และคันนี้ค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำถึงมาก ๆ เลยที่ทุกคนรอคอยค่ะ คันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับ 224 แรงม้าและ 550 HP ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้คันนี้นะคะให้ทำถึงอยู่ที่ราคาที่ 1.38 ล้านเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถ add ไลน์ด้านล่างเลยค่ะ